สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เจอกับเฟิร์นอีกแล้วนะคะใน ChemicoPlus TV ปกติเวลาเพื่อนๆไปนั่งร้านกาแฟ แล้วมีความรู้สึกไม่อยากทานกาแฟ หรือบางคนทานกาแฟไม่ได้ เราก็มักจะสั่งชามาแทนกันใช่ไหมคะ วันนี้เฟิร์นจะมาแนะนำวิธีการทำชาลาเต้แบบง่ายๆ ทำเองได้ที่บ้าน อีกทั้งยังมีประโยชน์มากมายตามแบบฉบับของ ChemicoPlus นั่นก็คือ Black Tea Latte ค่ะ เราไปชมส่วนผสมกันเลยนะคะ เห็นส่วนผสมกันไปแล้วนะคะ ทราบไหมคะว่าซิงค์หรือสังกะสี มีคุณสมบัติคือ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเสริมการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน และยังมีส่วนช่วยในการทำงานของระบบสมองด้วยค่ะ ส่วนโคลีนไบทราเทตเป็นสารที่เกี่ยวข้องกับความจำและเพิ่มทักษะการเรียนรู้ค่ะ ทราบประโยชน์ที่จะได้รับกันแล้ว เราไปลงมือทำกันเลยนะคะ
In my mind.
เป็นไงคะ Black Tea Latte เสิร์ฟเย็นๆเพิ่มความอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ และอย่าลืมกด subscribe ChemicoPlus TV ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
In my mind.